สวัสดีค่ะ คุณป้าแก้ว สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
สาธุโนภันเต Happy Birthday จ้า
เลิฟๆนะคะ
ก็บ้านย่าจ้ะ บ้านคุณย่านะคะ มาได้สักพักแล้ว นี่ก็ปากแดงแดงปากแดงจริงเลย ก็บ้านย่าจ้ะ บ้านคุณย่านะคะ มาได้สักพักแล้ว นี่ก็ปากแดงแดงปากแดงจริงเลย อยู่ข้างป่า <laughs> ตีต้นสารอยู่ข้างป่าบอจ้าเพิ่นก็อยู่นี่แหละแค่ว่าต้นไม้มันมีนี่มันมันมีต้นไม้เนาะคั่นไว้แต่ว่าจริงๆบ้านคนเด้อนั่นบ้านบ้านตรงนั้น แล้วเข้าไปอีกมีบ้านละแวกป่าเด้อบ่แม่นว่าอยู่ในดงในป่าเด้อบ้านเมืองเขาชอบอนุรักษ์ต้นไม้จ้ะ น่ากลัวมากจะเจ็ดสิบกิโลอย่าว่าเจ็ดสิบจะคือเจ็ดสิบเรียบร้อยแล้วน้ำหนักนะคะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วก็นี่ค่ะ
Liselott Lindström från Sveriges Television. Äh, herr president.
ดอกไม้แล้วขึ้นดิดิดอกไม้แม่ย่าสวยไหมคะ สวยไหมคะ ของข่อยอะบ้านมันมันมันบ่อุ่นเริ่มหน้าร้อนแล้วเห็นบ่แมงวันอยู่หม่องช่องร่อง นี่คือสัญลักษณ์ของหน้าร้อนแล้วอุ้ยกล้วยไม้กล้วยไม้กำลังออกดอกอีกนะจ๊ะ ดูสิคะ อืม อันนี้เราได้มาจากเฮือนข่อยเดี๋ยวนี้ของเราเลี้ยงดีดีแม่นดอก มันฮ้อนสั่นบ้านนี่มันฮ้อน อืม นะจ๊ะ แล้วก็ดูตรงนี้พี่จ้ะ
Joo, niin ne nyt lähti sitten ajelemaan saman tien sinne syntymäpäiville.
Mm.
Se on, kato, Sofian päivänä syntynyt ja nimipäivä sekä tämä Matiaksen, se oli ihan Matiaksen kummityttö.
มา
Mm. Samanlainenhan se on Siitosen Arillakin, kun sillä on, se on Arin päivä.
นี่ค่ะ
Liselott Lindström från Sveriges Television. Äh, herr president.
ดอกไม้แล้วขึ้นดิดิ ดอกไม้แม่ย่าสวยไหมคะ สวยไหมคะ ของข่อยอะบ้านมันมันมันบ่อุ่นเริ่มหน้าร้อนแล้วเห็นบ่แมงวันอยู่หม่องช่องร่อง นี่คือสัญลักษณ์ของหน้าร้อนแล้ว อุ้ยกล้วยไม้ กล้วยไม้กำลังออกดอกอีกนะจ๊ะ ดูสิคะ อืม อันนี้เราได้มาจากเงื่อนข่อยเดี๋ยวนี้ ของเราเลี้ยงดีดี แม่นดอก มันฮ้อนสั่นบ้านนี่มันฮ้อน อืม
Mie en osaa näitä oluta, mutta kun Matias sanoi se eilen ruoan kanssa.
นะจ๊ะ แล้วก็ดูตรงนี้พี่จ้ะ
Joo, niin ne nyt lähti sitten ajelemaan saman tien sinne syntymäpäiville. Se on, kato, Sofian päivänä syntynyt ja nimipäivä sekä tämä Matiaksen, se oli ihan Matiaksen kummityttö.
มา
Mm. Samanlainenhan se on Siitosen Arillakin, kun sillä on, se on Arin päivä.
Niin on, Ullankin Ari.
Mm.
Ulla Arihan on kanssa.
Niin, niin, mutta että Ullan Ari ei varmaan ole syntynyt neljäs kolmatta, vai onko?
Ei, ei, ei.
Niin, mutta Siitosen Ari, se on syntynyt neljäs kolmatta.
พวกข่อย เป็นยังไงล่ะ
Niin, monet tekee. Niin mies, jännä, että ei kun tuo Jossu sanoi, että Jenna on syntynyt Urpon päivänä. Jos kuulemma olisi ollut poika, niin se olisi ollut Urpo.
Joo.
Ajattele, olisi koko ikänsä ollut Urpo.
Niin. Niin.
นี่จ้าดอกไม้สวยๆมื้อนี้บ่บอกกับผัวจ้า เคลียร์ในผัว
Kiitos teille kansanruoka.
จ้า แม่จ้าไม่คุยกับผัวจ้า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเครียดให้ผัวมาบ้านย่าก็ไม่พูดกับผัวนะคะ เฮ้ยไข่หัวเขาก็บอกน้ำมันเด้ ยังหัวลาม พูดมันเพราะมันไม่ได้ยินไง ถ้าต่อหน้า ที่รักที่รักประสาน ไม่อยากหรอก ที่รักที่รักประสานอันนี้ดอกไม้จริงค่ะ แต่ว่าหนาหนาวก็บลอดดอกอันนี้ ไม่รอดจ้ะไม่รอดไม่รอด อันนี้หน้านี้หน้าหนาวมันก็ตายมันตายมันเหลืองเพราะหน้าร้อนมันก็ขึ้นอีกนะเห็นปะ ทำไมสวยๆ สังเกตไหม น่ากลัวมากจะเจ็ดสิบกิโลอย่าว่าเจ็ดสิบจะคือเจ็ดสิบเรียบร้อยแล้วน้ำหนักนะคะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้ว ก็อยู่ ข้างป่า <laughs> ตีต้นสารอยู่ข้างป่าบอจ้าพุทธกยุนี่แหละแค่ว่า ต้นไม้มันมี นี่มันมันมีต้นไม้เนาะขันไว้แต่ว่าจริงๆบ้านคนเด้อนั่นบ้านบ้านตรงนั้น แล้วเข้าไปอีก มีบ้านละแวกป่าเด้อบ่แม่นว่าอยู่ในดงในป่าเด้อ บ้านเมืองเขาชอบอนุรักษ์ต้นไม้จ้ะ ฝนก็ตกเด้อบ้านนี่ ฝนตกจ้า อันนี้บ้านแม่ย่านะจ๊ะ ฝนตกจ้า ลมแรงนะลมแรงเด้อลมแห้งลมอย่างแรงเลย ป๊าด มันนี่ โอ้ยอากาศเป็นสิก็ดีมากมันจะได้หญ้าหญ้าต้นไม้มันจะได้เขียวล้างฟงล้างฝุ่น คือลมแห้งเลยฝนตกแห้งถือว่าแห้งด้วยนี่ แรงมาก อันนี้ระเบียงหน้าบ้านย่านะเออหลังบ้านย่า หลังบ้านย่าจะเวียนหัวไหม ประทานโทษนะคะถ้าเวียนหัวก็อยากให้เห็น โอ้ รถฉุกเฉินไปใส่อีก รถฉุกเฉินขอให้ปลอดภัยค่ะฝนก็ตกเด้อบ้านนี่ ฝนตกจ้า อันนี้บ้านแม่ย่านะจ๊ะ ฝนตกจ้า ลมแรงนะลมแรงเด้อลมแห้งลมอย่างแรงเลย ป๊าด มันนี่ โอ้ยอากาศเป็นสิก็ดีมากมันจะได้หญ้าหญ้าต้นไม้มันจะได้เขียวล้างฟงล้างฝุ่น คือลมแห้งเลยฝนตกแห้งถือว่าแห้งด้วยนี่ แรงมาก อันนี้ระเบียงหน้าบ้านย่านะเออหลังบ้านย่า หลังบ้านย่าจะเวียนหัวไหม ประทานโทษนะคะถ้าเวียนหัวก็อยากให้เห็น โอ้